สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เนเงินโพสต์แคปชั่นเด็ดอีกแล้ววิธีเลือกผู้หญิง เป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับเนเงิน เจตริน ศรีสังข์อดีตแฟนหนุ่มของนักร้องเจ้าของค่ายเพลงอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งหลังจากที่โสดก็มีแคปชั่นเด็ดรัวๆเลย ล่าสุดเนเงินก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดโดนใจอีกครั้งว่าจงเลือกผู้หญิงที่อยู่กับคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เลือกผู้หญิงที่มาหาคุณตอนคุณมีเงินงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าแทงใจดำเลยอีกท่านบอกว่าว่าเฉียบอีกท่านบอกว่าใช่ครับอีกท่านบอกว่าสู้ๆค่ะอีกท่านบอกว่าจงเลือกผู้ชายที่อยู่กับคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เลือกผู้ชายที่มาหาคุณตอนคุณมีเงินอะไรกันครับเนี่ยแฮชแท็กขอให้ได้ท็อปเมนต์นะสะเทือนใจอีกท่านบอกว่าคุณเขียนผิดต้องแบบนี้ค่ะจงเลือกผู้ชายที่อยู่กับคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เลือกผู้ชายที่มาหาคุณตอนคุณมีเงินหยอกหยอกหยอกอีกท่านบอกว่าตั้งแต่ออกมาได้เป็นตัวเองได้พูดในทัศนคติของตัวเองคุณมีแฟนคลับเพียบเลยคนยิ่งติดตามเยอะจากความคิดมุมมองไม่ใช่เพราะเคยเป็นอดีตแฟนใครแสดงว่าคุณก็มีดีในตัวสู้ๆอีกท่านบอกว่าและผู้หญิงควรเลือกผู้ชายที่ไม่เกาะผู้หญิงกินไปวันๆอีกท่านบอกว่าอีนั้นมันสดิ้งสู้ๆเด้ออีกท่านบอกว่าถือว่าผ่านนรกมาได้ก็โอเคแล้วสู้ๆนะเนเงินอีกท่านบอกว่าชะนีอย่าเอาอีกท่านบอกว่าไม่มีใครอยู่กับเราได้นานเท่ากับเงาตัวเองสู้ต่อไปค่ะอีกท่านบอกว่าขนาดผู้หญิงที่เลือกตอนไม่มีอะไรแล้วทำไมพอมีทุกๆอย่างคอยพยุงเขาหนีมรสุมมาด้วยกันยังไม่อยู่เลยสู้ๆนะงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยครับซึ่งหลายคนก็ให้กำลังใจเนเงินหลังกลับมาเป็นโสดอีกครั้งเอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเนเงินด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เดินหน้าต่อไปตามเส้นทางของตัวเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ